จังเลย
กลัวมันจะไปทะเลาะกับใครหรือเปล่าวะเนี่ย
ทะเลาะไม่ว่าสิขายไม่หมดนี่สิฉันขาดทุนแย่เลยนะเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรคะ
ฉันฉันฉันถูกไล่ฆ่ามา
เออนั้นนั้นไป
ฮะ
โจรโจรมันจะฆ่า
แอบก่อน
ฮะ
โจร
โจร
แอบก่อนไปแอบ
ไปหลังบ้านเลยก่อนหลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ไม่ตายแล้ว ทำยังไงอะ
โจรมันมาได้ยังไงวะฮะ
พี่ระวังด้วยนะ
เออ
ใครครับขอบคุณมากครับ
สมัยเนี้ย
ขอบคุณคุณพี่
ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะพี่
ขอบคุณ ขอบคุณคุณพี่ที่พาพรนะฮะครูไปไหนมาตีก่อน กูไม่ให้มึงไม่ต้องมาตีหรอกกูไม่ให้ กูจะเก็บไว้ใช้อีกหลายวัน
หลังชนกันไว้เลยหลังชนกันไว้เลย
เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาจะตีหัวระเบิดเลย
ตายห่า เราไม่ได้มาเอาเรื่องครูแต่จะมาบอกว่าเนี่ยได้ผลแล้วครูมีคนทางบ้านให้มาสองร้อยขอบคุณพี่ที่พาพรมากครูไปไหน
เสียงมีเสียงว่ะ
คล้ายบ้านกูเลยวะ
เสียงแว่วๆมาแล้วเสียง
สีคล้ายบ้านกูเลย
เออ
แว่วๆมาแล้วล่ะ
ไอ้ครูที่เกหายไปไหนวะ
แม่ง
ครูครู
มันเข้ามายังมาแล้วใช่ไหมมันมา
ครู แสนสงสารเจ้า
ไปเอาให้ตาย
พาม
จะห้าร้อย
เออเออ
ห้าร้อย เอ้า ไอ้จวด
มึง
อัดอั้นอะไรเปล่า
มึงเล่นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ความดันขึ้นอีกอะ
ไอ้ จวดผัวกูนี่หว่า
เดี๋ยวมึงตีกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
กูก็นึกว่าผัว
แล้วแต่งตัวบ้าอะไรนะโอ้
อะไร
โอ้มึงอะไรมึงไปเอาชุดตรงไหนมึงไปแวะศาลไหนมาเนี่ย
โห อุบาท
สารตะเคียนข้างบ้านจะบ้าหรือไง เห็นไหมเห็นไหมไปรับรางวัลก่อนเลย
เออ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
มึงไปทำอะไรมา
เกือบตาย ฮะก็ขายขนมจีนไง
อ่ะเออขายขนมจีนเออค่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาเลยมาเลยมาเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เคลียร์อะไรอ่ะ
ขนมจีนว่าไงขายหมดไหม
โอ้โห
ไหนตัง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 
แวบเดียวยังเทน้ำเทท่าเลยนี่
นั่นไง
เชื่อไหม
โอ้ยเยี่ยมเลย
พอร้องปั๊บโอ้โหโคมเดียวหัวลุมกันเชีย
คนลุมใช่ไหม
หมา หมากิน
เฮ้ยหมากินได้ยังไง
หมายความว่ายังไงเนี่ย
เอ้า ก็มันมีคนเนี่ย
โผล่
เฮ้ย อะไรวะ
มึงไม่ต้อง
อะไรโผล่
เดี๋ยวก็โดนจับได้
ไป
ใครครับ
จนได้
ขอบคุณมากครับโอ้โหครูไปไหนวะเนี่ยโถ่ยรายได้กำลังดีเลยครูเนี่ย ขอบคุณคุณพี่ธนพรนะฮะ กูจะมาตามครูเนี่ยให้เขาตีต่อคนดูกำลังชอบเนี่ย
ไม่ต้องมึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องมึงเคลียร์ค่าขนมจีนกับน้องมึงก่อนเลย
ตามเกสร
เอาเงินมา
มันมีคนชนขนมจีน
แน่
แล้วมันหลอกให้ข้าช่วยเหลือมันมันบอกว่ามันจะหาให้ข้าเป็นลิเก มันบอกมันเป็นครูลิเก
โผล
มันหลอกว่า
มึงเอาตังค์มาทำอะไร
่
เฮ้ย
เฮ้ย
ปะโถขยันด้วย
ไม่กลัว
ขยันโผล่ว่ะ
กลัวกล้องไม่เห็นไง
โอ้โห
ออกมาเต็มตัวขนาดนี้ นี่กูต้องกูต้องเซอร์กูมองไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยกูต้องเซอร์ขนาดนี้เลยเหรอ
มึงไม่ต้องเห็น
เดี๋ยวก่อน
โกหกแล้ว
ค่าขนมจีนอ่ะไม่ต้องเคลียร์เลยเดี๋ยวกูจัดการให้
ไหน มึงจัดการยังไงมึงจัดการยังไง
กูอยากจะรู้ว่าโผล่ผุบโผล่ผุบนี่คืออะไรเมื่อกี้เนี่ยสองรอบมันตรงนี้โผล่ตรงนี้ทีโผล่ตรงนู้นทีมึงเอาใครมาซ่อนไว้เนี่ยฮะ
อะไร
เอาไงอะ
คือ
เอาไง
ใครอ่ะโอ๊ย
ชั่วโมงนี้ไม่ได้นะชั่วโมงนี้ห้ามเอาคนนอกเข้าในนะ
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงก็ไม่บอกพี่มึงไปเล่าเมื่อวานมึงไปตลาดนัดมึงไปซื้อตุ๊กตาญี่ปุ่นมาไง
บอกอะไร อ๋อ
เอ้ย
ลืม
ตลาดนัดไงเออ
ลืมไปเลยตุ๊กตาญี่ปุ่น
ตุ๊กตาญี่ปุ่นแล้วเวลามันพุ่งมันต้องมันต้องกระพริบตาไปแป๊บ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 ไป
กูไม่ค่อยจะดีไงผงผงเข้าตา
สังเกตเหลือเกิน
เบาหวานขึ้นตากู
ตุ๊กตาญี่ปุ่นฉันซื้อมาจากตลาด
ตุ๊กตาญี่ปุ่นเท่าไหร่วะไปซื้อมาเท่าไหร่วะ
มึงรู้ไหม อ้าวตุ๊กตาญี่ปุ่นเขาเลมาสามหมื่นเก้า
โอ้โห
อ่า
สามหมื่นเก้า
เหมือนคนทุกอย่าง
นี่ข้าวยังไม่มีจะกรอกหม้อเลยมึงไปซื้อตุ๊กตาสามหมื่นเก้ามากินมาเล่นเหรอ
มึงฟังสิแต่เขาเล
เลย
เหลือเก้าเก้า
โอ้โหนี่
เออเออ
นี่มันรถอย่างนี้เนี่ยบริษัทเจ๊งเลยนะ
อ้าวไม่กูก็รีบคว้าไปก่อนน้องมัน
ฉันซื้อของลดอยู่
ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ชอบ
แล้วราคาถูก
รับรางวัลก่อนใครวะใครวะ
ไหนวะ
สามคนเลยขอบพระคุณ
ไว้สามคน
ขอบคุณนะคะ
มากครับ
เลยขอบคุณนะ
แม่
ขอบคุณนะคะ
คะตาหูตาไวอย่างนี้นี่เองบ้าคุณเอ้ยไม่นานมีงานโดนคืนหมดใช่ไหมล่ะ
มันก็เหมือนพวกเรามึงไม่ต้องย้ำมันหรอกขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านเจ้าของรางวัลที่มาให้นะฮะ มาเรื่อยๆนะครับเรารับได้เรื่อยๆนะฮะ
แหมไอ้นี่เลยได้ได้หลายรอบคุยได้ไงคุยไงคุย
เพราะผมต้องใช้อีกหลายวันครับผมขอบคุณมากครับ เออแมวเออ
เก็บไปนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แมวเอ้ย ได้อย่างเงี้ยดีได้ของใครของมันเออจะต้อง
ไม่
นะ
ยังไงก็ต้องคนละครึ่ง
คนละ
กูโหลดคนละครึ่งมา
เดี๋ยว
มึงรู้ไหมว่ากูกดจะโหลดได้กูตีสี่ตีห้าเพราะฉะนั้นกูต้องสแกนมึงก่อน
มึงช่วยไม่ได้มึงโหลดแล้วมึงไม่ติดเองกูติดกูคนเดียว แต่กูไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์ก่อนเลยไอ้นี่ไอ้ตัวโผล่โผล่คืออะไร
โอ้โหมึงยังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ย
ตุ๊กตาสามหมื่นเก้ามันเก้าสิบเก้าบาทมึงจะบ้าหรือไงเนี่ยเป็นจริงเหรอ
ฉันซื้อ ฉันเป็นคนซื้อของเซลล์อยู่แล้ว
อ่าเหมือนทุกอย่าง
ทำอะไรได้บ้างอะ
ไฮดรอลิกอุ้ยเหมือนคนทุกอย่างเลยนุ่มนิ่มเหมือนรูปร่างเหมือนคนเลย
ผู้หญิงผู้ชายตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชาย
ทำได้หมด ตุ๊กตาผู้ชาย
โอ้โห
เออ
เฮ้ยถ้าเที่ยวหน้าถ้าเกิดมึงไปตลาดอีกมึงซื้อตุ๊กตาผู้หญิงมาให้กูมั่งนะ
เออเฮ้ยจะเรื่อง
เขาบอกตุ๊กตาญี่ปุ่นผู้หญิงมีไปเอาตุ๊กตามาดูสิตัวเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
อ่ะไปสิไปสิมึงไปสิ
จะดูเหรอ
อยากดูสิ
เออ
โอ้โห
ไปสิ
ไปเอามาดูดิมันเป็นยังไงวะ
เวรกรรม
ตุ๊กตาบ้าอะไรวะ
มานี่เลยมานี่เลย
อะไร
มันก็เหมือนตุ๊กตาทั่วไป
เนี่ยเอาเรื่องเข้าบ้านฉันแล้วเนี่ย
สามหมื่นเก้าหรือเก้าเก้า
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ฉันโกหกพี่ชาย
หนีโจรนะโจรมันจะฆ่า
ตอนนี้โจรนะไม่สำคัญเลยแต่พี่ชายฉันนะสิถ้ารู้ว่าเอาผู้ชายมาซ่อนนะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่ชายใส่ชฎาเปล่า
นั่นแหละไอ้หัวแหลมๆ
ชุดสีส้มๆใช่ไหม
ใช่
เหรอพี่ชาย
ฟันหล่อๆน่ะฟันหล่อๆอ่ะ
พี่ชายฉัน ทำยังไงก็ได้ฉันโกหกว่าเธอเนี่ยเป็นตุ๊กตาไขลาน
โอ๊ยสภาพนี้เป็นตุ๊กตาเนี่ย
เออ
ตุ๊กตาไขลานไงเก่าหน่อย
เออ
มานี่
เฮ้ยนอกจากตุ๊กตาขายลานก็ยังมีอีกนะ
ตุ๊กตาอะไรตุ๊กตา
อะไรกัน
ตุ๊กตา
ผี
อุตส่าห์ไม่เล่น ยิงตัวเอง
ทำ
เอาให้เหมือนที่เอาให้เหมือนดิ
เป็นไปได้ยังไงวะ
กลัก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 
ตุ๊กตาสามหมื่นเก้าจะมาเลเหลือเก้าสิบเก้าบาทมันจะบ้าหรือไงไหนว่าตุ๊กตามึงบอกอะ
ดูดู ดูแว็บเดียวนะให้
เป็นไง
ไหนอะ
แป๊บเดียวนะ
เฮ้ย
อ่าเหมือนไหมเหมือนไหม
ไอ้นี่
จะหันทำไม
อ่าเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่า
เห็นไหม
เอ้าเฮ้ยทำไมตุ๊กตามึงหันไปทางนู้นน่ะ
ลานค้าง
อ๋อ
เก่าแล้วก็ต้องค้างหน่อย
เอาเออมึงลองลองไขมาใกล้ๆสิเฮ้ย
ขายกลับขายกลับ
ตุ๊กตาไปทางโน้นหน่อยนะจ๊ะกลอกแกลกกลอกแกลกกลอกแกลก
เอ เดี๋ยวตุ๊กตามึงทำไมเหมือนครูลิเกกูจังเลยตุ๊กตาญี่ปุ่นนี่นะที่สามหมื่นเก้าเหลือเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
อ่าเหมือนคนไหมล่ะ
ใช่
มันเหมือนคนจริงๆว่ะ
อ่ะมึงเออมึงมึงมึง
เฮ้ยชอบว่ะเฮ้ย
จับได้จับได้
เฮ้ยนิ่มอ่ะเหมือนคนแท้เลยแต่ว่าอ้าว
อันนี้มัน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 
อ้าวทำไมหันไปงุ้นวะ
ลานมันค้างมันค้างตลอด
ลานค้าง
มึงไขให้มันดีๆนี่นี่นี่
แหละ
ฮะ
เฮ้ยมันเหมือนคนมากเลยนะ
เหมือนไหมล่ะ
จับแล้วมันนิ่มๆอ่ะ
เดี๋ยวงวดหน้ามาฉันจะ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเขา
เออ
ซื้อมาอีก
จับได้
จับแล้ว
ตัวหนึ่ง
จนได้ไหม
นิ่มๆเฮ้ย มึงคุยกับใครอ่ะ เมื่อกี้เสียงเจ๊เจ๊คุยกับใคร
ชื่นชม
เดี๋ยว
ชื่นชมโอ้โห สวยจังเลยฉันไม่เสียดายตังค์เลยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
มือตุ๊กตามึงมองอะไรวะฮะตุ๊กตามึงหาที่จกเหรอ
ไม่ใช่ลานมันค้างลานมัน
เปล่าลานค้างทำได้ทุกอย่าง
ทำทำอะไรได้ทุกอย่างเลยเหรอเอออย่างนี้กูอยากจะ
กดได้ต่ำได้
ทำไมมันเปลี่ยนท่าได้วะ
เฮ้ยกูว่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวตุ๊กตากูเปลี่ยนเดี๋ยวดูเลยเอาไปเก็บนะ
เออไม่ต้องดูแล้วเอาไปเก็บแล้วกัน
มันทำอะไรได้บ้างเออไม่ได้ไม่ได้ มันต้องทำอ่าไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันขยับไปขยับมามันไม่หัน
ขยับได้ตลอดฉันบอกแล้วเหมือนคนมากๆ
อ๋อ
มันไฮดรอลิก
แสดงว่าไฮดรอลิกเหรอ
อ่า
เฮ้ย ทำอะไรได้บ้างร้องร้องเพลงได้ไหม
นี่ระบบสัมผัสระบบสัมผัสนะเนี่ย
ร้องเพลงได้ไหม
ฮะ
ร้องเพลงเหรอ
ได้ป่ะ
ฉันว่าสบาย
เออ
ร้องได้อยู่แล้ว
ร้องเพลงไอ้เพลงอะไรวะไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะโค้งอะไรวะโค้งโค้งอ่ะ
โค้งอะไรวะโค้งรัก
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายใช่ไหม
เออโค้งสุดท้ายอ่ะ
เพลงนี้ฉันชอบมาก
เออ เออเออเพลงนพรัตน์อ่ะนพรัตน์อ่ะ
อ่า
เออ
ตุ๊กตาจ๋า
เป็นไปได้ยังไงวะตุ๊กตาร้องเพลงได้
ร้องเพลง <laughs> ลิ้นมันพัน
วะ
ตุ๊กตาจ๋า
ตุ๊กตาญี่ปุ่นร้องไม่ได้
ร้องเพลงโค้งสุดท้ายหน่อยนะจ๊ะ
ตุ๊กตาญี่ปุ่นร้องไม่ได้หรอก
กลอกแกลกกลอกแกลก
มันไม่รู้จักหรอกเพลงโค้งสุดท้ายมันเพลงลิเกเพลงเพลงลิเกมันไม่รู้เรื่องหรอกไม่ใช่ศิลปินดัง
เพลงเขาดังเพลงเขาดัง
เออเพลง
ฮะ
เพลงดัง
เขาเป็นอ่ะ
ดังถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ
อ่า
ดังมากๆแต่เสียใจคนร้องไม่อยู่แล้ว
กูเห็นอ้าว
เออ เพลงเขาเป็นอมตะ
ไปเมืองนอก
เหรอ
รักเรา จบลง ที่โค้งสุดท้า
เฮ้ย
ย
ตุ๊กตาญี่ปุ่นร้องเพลงของสุดท้าย
เสียรู ปหมดลายเหมือนนิยายวิปโยค
ไม่ร้องเหมือนต้นฉบับเลยอ่ะ
คู่แข่งแสงสาย พระชายอับโชค สาวหน้าแม่ตาสีโศก
รับรางวัลรับรางวัล
จึงโบกมือลา ความหลัง
ไม่เนี่ยอ้าวจบแล้วเหรอเฮ้ยโอ้กำลังเพาะเลย
ลานหมด
ลานะขายได้แค่สั้นๆ
อ่า
ขอบคุณพี่ผู้หญิงดีนะครับขอบคุณครับ
โอ้พี่ผู้หญิงดีมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลานหมดแล้วเหรอ
ลานหมดแล้วได้แค่นี้
อ้าว ลานหมดแล้วลิเกไม่ต้องเบิกตังค์ใครแล้วพวกเรา ถ้าลานหมดไม่ต้องเบิกใครแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงไกนี่กลไกไขลานเขาหมด
เฮ้ย
อ่า
ทำไมมัน
อลังการละกูอะ
ตุ๊กตาญี่ปุ่นทำไมร้องเพลงของสุดท้ายลิเกได้เพราะร้องเพลงลิเกเนี่ย
เอาเขาว่ามันมีชิปอยู่ในตัว
ร้องดีกว่าต้นฉบับอีกอะแต่
เออ
คู่อะไรคู่
เอาเขาหัวโหยหวนเขาโหยหวนเพลงนี้มันนานแล้ว
กูนึกถึงเพลงนี้นะถ้าเกิดให้เด่นชัยร้องนะกูดังกว่านี้อีกตอนเนี้ย
ยังไงยังไง
เราจะร้องที่ของสุดท้ายเสียลูกบนล่างมันไม่อยากไปลงคู่ มึงเอ้ยถ้าเด่นชัยร้องนะมึงเอ้ยขายเป็นล้านเลยมึงเอ้ย
แหมมาเต็มคอเลยนะ
คู่อ่ะกูชอบตรงคู่เลยแหละ
โอ้มา มาเต็มคอเลยไม่ได้
นี่ เฮ้ยมันร้องเพลงได้เล่นลำตัดได้ไหม
ฮะ
อยากดูลำตัดลำตัด
เฮ้ย
ลำตัดเหรอ
เออ ลำตัดอะไรนะหวังเตะหวังเตะ
ไหวไหมเนี่ย ลำตัดเขาได้ไหม
ก็ไม่เรื่องมากจังวะ
เป็นไป
สบายมาก
นี่
เดี๋ยวฟังร้องลำตัด
เป็นไป เป็นไปได้ยังไง
ตุ๊กตาจ๋าร้องลำตัดหน่อยนะจ๊ะ
เป็นไปได้ยังไงตุ๊กตาร้องลำตัด มันเป็นไปไม่ได้ลำตัดมันเป็นเพลงไทยของไทยไทยเขา ตุ๊กตาญี่ปุ่น
เอ๋ยแม่นกยุงทอง
เฮ้ย เฮ้ย
ไง
ลำพองแผ่นหา
เฮ้ยอะไรวะ
ง เอ๋ยแม่นกยุงทอง
เฮ้ย
ลำพองแผ่นหา
เฮ้ยดีว่ะ
ง จับอยู่ยอดสะแกมาเลเลเลให้ละลาละลา
แม่พ่อเอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแผ่นหาง
เฮ้ยร้องได้ว่ะ
เอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแผ่นห
อะไรวะ
สวยไหม
าง จะมายอตะแกมาแลแลแลลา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 ลัง
เออ เอย มาพบแม่คุณบุญพามันถูกตาถูกใจ ทั่วเขตแคว้น แดนไทย
ตุ๊กตา
พี่เที่ยวไปหลายที
ไงเจ๋งไหมเจ๋งไหม
ทำอะไรร้องกูวะ
ฟังคำพี่นพรัตน์ ทั้งลำตัดเพลงช่อย แววเสียงกังวาน หวานใจ อยากฟังบ่อยๆจริงนะพี่
เฮ้ยร้องต่อตุ๊กตาได้
เพล งช่อยก็จัด ลำตัดก็เจ๋ง
สุดยอดจริงๆ
จะร้องเพลงก็เก่งจัง ไปเล่น ที่ไหน มาบ้างคงเดินทางทวนท
ไปแล้ว
หายไปหายหายไปไหนกันวะ
ี
หายไปไหนกัน
ทั้งเมืองสิงห์เมืองสัน
ไปแล้ว
โอ้โห
นครสวรรค์ปากน้ำโพ
ไปไกลว่ะ
ทัวทัว
ทั้งบ้านแก้ว หัวตะโก ทั้งโรงโมบ้านมี บ้านเมืองกำลังวิกฤต
เฮ้ย
เพราะโควิดโลกร้าย มาลามลุก บุกทำลาย บางคนก็ตาย ไปเป็นผี ทั้งพื้นที่สีแดง ก็มีทุกแห่งทุกคน ทั่วทุกหมู่บ้าน ตำบล ก็มีแต่คนหลบหนี มาอยู่กับพี่ นี่ไปตลอดเออเอย น้องจะรอดปลอดภัย เพราะพี่ไปตรวจร่างกาย
เป็นไงเป็นไง
โรคภัย น่ะไม่มี
แม่พ่อเอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแผ่นหางเอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแผ่นหางจะมาย่อจะแกมาแลแลแลลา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 
เป๊กพ่อเป๊กแม่โธ่
จบแล้ว
กำลังมันเลย
จบแล้ว
เฮ้ย
ร้านหมด
ตุ๊กตามึงนี่คุ้มว่ะ
เป็นไงทำได้ทุกอย่าง
นี่ถ้ามาเที่ยวหน้าซื้อเผื่อกูอีกสักสองตัว
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
ถ้าขายนี่นะคงจะได้กำไรเดี๋ยว
เออ ตัวเดียวในโลกเว้ย
เฮ้ยตุ๊กตาไม่เห็นปกติตุ๊กตาเวลามองมันจะสบตานะไอ้นี่มันไม่ค่อยสบตากูเลยว่าเป็นไรวะ ฮะ
ฮะ
นี่ขออย่างได้ป่ะ
โอ้โหขอจังเลยมึงอะไรนักหนาน่ารำคาญอ่ะ
ก็ ลำตัดก็ร้องได้ร้องเพลงลูกทุ่งก็ร้องได้
เออ
อยากฟังกอลิเกอ่ะ
แม่
อยากฟังกอลิเกอ่ะ
ลำตัดยังได้เลยลิเกก็ต้องได้
มันเป็นไปได้ไง
ต้องได้ ไม่ได้ได้ไง
มันเหมือนครูลิเกฉันจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ตายนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่ใช่หรือเปล่า
ฉันบอกว่าได้ก็ต้องได้
คุยกับใครอ่ะ
ฉันกำลังดูอยู่ไง
มึงคุยกับใคร เฮ้ยไขให้มันลงคอลงมาหน่อยสิ
ตุ๊กตาฉันไม่ค่อยดีแล้ว
กูกลัว กูกลัว
<laughs> ปีนี้ยับไปเยอะ
ไปไป
เฮ้ยตุ๊กตามีตีได้เหรอ
มันลานมันค้างมันกระตุกอู้ถามมากมายตุ๊กตาจ้ะ
อ๋อ เออ
แอบมือ
ร้องลิเกหน่อยนะจ๊ะ ก็เกล็กก็เกล็กก็เกล็ก
ขอร้องกันลิเก เป็นได้ไงร้องขอลิเกมันไม่น่าไม่ใช่หรอก ร้องลิเก
ว่าหอมเอ่ย หอมหวน
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไงอยากฟังนักเป็นไง
ว่าหอมโซ่ หอมตรวน
คุ้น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 
อยู่ที่อำเภอ กรุงเก่า
ใช่ไหมใช่ไหม
มาก
เขาหาว่าข้า คนตาย
เฮ้ยมึงต่อได้ด้วย
ติดคุกอยู่ที่ท้ายโอลาวไอ้ครูลิเก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้จ๊ะ
เดี๋ยว
ไอ้ครูลิเก
นี่
เป็นอะไรเนี่ย
นี่อาจารย์อาจารย์หมงมายังไงเนี่ย
เป็นอะไรแกเป็นอะไร
ใช่ใช่ไอ้ครูลิเก มานี่เลยโอ้โห
โอ้โห
แล้วมันโอ้โห
โอ้โหน่ารำคาญ โอ้ยพอคุณเอ้ย
โอ้
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณ
พี่ผู้หญิงดีนะครับ
นะคะ
เรารับได้เรื่อยๆนะไม่เป็นไรครับ
พี่ผู้หญิงดี จากเขาย้อยนะครับ
ตุ๊กตาตุ๊กตามาตุ๊กตามา
ครับจะให้เราไม่ต้องเกรงใจครับให้มาได้เรื่อยๆครับผมว่าพี่โอนมาทีเดียวดีกว่า แน่ไอ้ครูลิเก
เฮ้ย
มึงครูลิเก
ครูเลย
ครูลิเก
ใจเย็น วางวางมีดลงวางมีดลงก่อน
อะไรครูลิเก
ทำไมอ่ะ
พี่พี่วางก่อน
เดี๋ยวค่อยๆคุยกัน
มึง
วางก่อน
วางลง
กลัวเหรอ
วาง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 
เออ
อ่ะ
ไม่ชั่ว
มาคุยดีๆว่าทำไมมึง
ไอเราก็กลัว
มันอะไรกัน
ถึงหลอกกูมึงหลอกกูทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวโดนชัก
เนี่ย กูเกลียดท่ามึงจังเลยเนี่ย
ทำไม
ท่าอาจารย์หมงนี่หว่า
เนี่ย
เฮ้ยแหมมึงทำอย่างกับ
นี่
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆวางมีดลง
ทำ เวลาผู้ชายเขากอดเลยมึงก็สารบัดสิสารบัด
ฉันสารบัดแล้ว
อ๋อ
สารบัดมันทำไมอะสารบัดเป็นไง
มันไม่สารหลุด
อ๋อ
แล้วเป็นเป็นไง
มันสารแน่น
เฮ้ยมาสารแน่น
เฮ้ พอเลยไม่ต้องนั่นละ
พี่วางมีดก่อน
พอพอ
มาพูดคุยกันก่อนพี่
มาเคลียร์
เอาจริงๆ
กูมาโหนะแล้วมึงมาหลอกกูเนี่ยฮะเฮ้ย
โอ้โห
มึงอยากดิเฮ้ยกูนึกถึงหนังนั้นว่ะ
แล้ว
อะไร
หัวเข่าก็ไม่ค่อยจะดี
อุ้มกระเตงฟัน
แหมอุ้มกันเองฟันเหี้ยเอ้ยเอา ลงมา
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวมึงมาอุ้มกูคืนนี้ ตั้งแต่ปีใหม่ไม่จัดอะไรให้กูเลยนะ
พี่ ผมขอโทษพี่
นี่นี่
ขอโทษยังไงนี่แหละไอ้คนนี้แหละที่หลอกเป็นครูลิเก
ผมผมไม่มีเงินครับ
อ่ะไม่มีเงินก็พูดกูดีๆนะมึง
แต่ว่าผมรักน้องสาวพี่จริงๆเอางี้ก็แล้วกัน
เออ
ผมขอดาวไว้ก่อน
อุ้ย
ฮะ
ขอดาวไว้ก่อนห้าร้อยเดี๋ยวจะผ่อนให้ทีหลัง
ว้ายห้าร้อย โอ้
นี่
โห
โควิดห้าร้อยเอาไปเถอะหนู
เอาก็เอา
คนนะไม่ไม่ใช่รถนะจะมาดาวมาเดิม
ขอดาวไว้ก่อน
ชนขนมจีนไม่พอนี่จะเอาน้องกูอีกเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่อยๆคุยกัน
ยกให้หรือเปล่า ถ้ายกให้เดี๋ยวผมจะออกไปหางานทำเลย
อ่ะถ้าเกิดว่ารักจริงเอาไปเลยแถมไอ้นู่นอีกตวง
ไม่เอาคนเดียวพอแต่ถ้าพี่ไม่มั่นใจว่าผมจะทำตัวไม่ดี
เออ
พี่ไปเป็นเพื่อนผมไปดูแลผมไปคุมผม กันว่าผมจะไปมีกิ๊กไง
จริงหรือเปล่า
อืมกิ๊ก
อ่าได้ได้ได้เฮ้ยเดี๋ยวกูจะดูแลให้
แหม ไม่
งั้นฉันอยู่บ้านนะ
อ่า
อยู่บ้าน